สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ะเมื่อนี้มาพอกันคือเก่าพี่น้องครับ อ่ะทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ อ่ะอยู่กับทีมงานโชเฟอร์เหลี่ยมโชเฟอร์อ้ายนะครับ ลอก ให้หน้าครับ ลอกหน้าดินออกกองไว้ครับ โอ้วันภูเขาพี่น้องเลยคุณเป็นกองไว้นะครับหน้าดินนี่ เพิ่นจกเอาแต่หินครับ อยู่กับ รถขุดค่ายโกเบครับ เมื่อนี้แพ็คคู่คือเขาพี่น้อง นะครับแพ็คคู่ มักเทน รุ่นสิบครับ วาย เอ็น สิบห้า ตัวนี้เป็น สองร้อยสิบ แอล ซี ครับ เอาโชเฟอร์เหลี่ยมครับ นี่ขับสองร้อยครับโชเฟอร์เหลี่ยมนี่ ตักใส่ รถดำสิบล้อเฮ้านะครับ เลียนไปเท่าละพรหมจันทร์พี่น้อง ไกลเติบอยู่ เพิ่นเลียนสามหมองสี่หมองครับช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดถนนนะครับ อ่ายืนข้างบนครับ เท่ๆเลยยืนข้างบนนี่ อีซูซุ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ หก ยู เอช หนึ่ง หก ยู แซด เครื่องยนต์หกสูบครับ หก ยู แซด หนึ่ง เก้าพันแปดร้อยสามสิบเก้าซีซีครับ วัดรอบเครื่องสองพันรอบต่อนาทีครับ แรงบิดนี่พันสี่ร้อย ยี่สิบสองนิวตันครับ ให้กำลังสูงสุดที่สามร้อยหกสิบแรงม้าครับสำหรับ อีซูซุนะครับ เด็กก้า เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ มักเทนสองร้อยครับ วาย เอ็น สิบห้า หินสวยๆลูกลังสวยๆพี่น้อง โอ้บ่ได้นับซ้ำพี่น้องว่าเพิ่นใส่จักตักสิบล้อนี่ เอาไปแล้วครับ โอ้ไงพี่น้องเอ้ยลมแห้งคักมื้อนี้ อ่าเพิ่งล่มมื้อนี้ครับอ่า เริ่มล่มตั้งแต่เช้ามาพุ่นละ มาร์คเทน วาย เอ็น สิบห้า รุ่นสิบนะครับโกบิโก้ เอช เค สองร้อย ใส่เครื่องยนต์ฮิโน่ครับสี่สูบ เทอร์โบคอมมันเร็ว เจ โอ ห้า อี ขีดที่ จี ครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ มีมาอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันครึ่ง ปั๊ม เค เจ็ด วี พี่น้อง คาวาซากิ เค เจ็ด วี ใบแท็กนี่แปดสิบเส้นนะครับใบแท็ก ใส่รถละ เจ็ดลูก ใส่แคเรียสองตัวครับ มาร์คเทน ตัวท็อปครับ มีกล้องหลังครับ อ่าปุงจีก็ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะครับสำหรับปุงจีพี่น้อง อ่ะรถดำบ่ทันมาครับ เอาหันมาเบิ่งตัวใหญ่ครับ ยี่สิบสามตัน ตัวนี้เป็น แอล ซี พี่น้อง สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับ เค โอ ห้า อี ขีดที่ จี ครับ ร้อยห้าสิบห้าพลังม้า แตกต่างกันที่น้ำหนักพี่น้อง ยี่สิบสามตัน ปั๊มเชเจ็ดวีคือกันนะครับ บล็อกเดียวกันครับ เครื่องยนต์ เค เจ็ด วี ผู้บ่าวอ้ายครับเป็นโชเฟอร์ ปุงจีนี่ใหญ่ครับปุงจีบักเอฟพี่น้อง หนึ่งจุดสองคิวครับ โอ้ย ปุงจีเนี่ยครับเบอร์เอิญปุงจีบักเอฟพี่น้อง ตัวนี้เป็น แอล ซี นะครับช่วงล่างสีเงานะครับ ใส่โรลเลอร์แปดลูกนะครับใส่แคเรีย สอง สองลูกนะครับ กาดข้างละตัวครับ ยี่สิบสามตัน ปุงจีนี่หกฟันหกแควครับ บูมามเสริมสามแฉกนะครับ ส่วนเฟรมก็เสริมสองแฉกพี่น้อง ป้องกันเฟรมอานะครับ คู่มือ ส่วนมากก็สิใส่เป็นข้อมาเลี้ยวกันนะครับสำหรับรถขุด ตัวท็อป กล่องหลังตัวดูดน้ำมันแบบโต้นะครับ อ่ะแพ็คคู่ให้พี่น้องได้เบิ่งชมกันครับมื้อนี้ ทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งนะครับ อ่ะ อวยมาทางพี่พี่น้องบาทนี่เฮ้า ม็อกทิน ตัวนี้ สองร้อยครับ เจาะหินพี่น้องเจาะหิน ศูนย์จุดเก้าสาม สำหรับปุงจี อ่ะมาแล้วครับสิบล้อ อีซูซุดิก้อ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ มื้อนี้แล่นประมาณห้าหกคันคือเก่าพี่น้องสำหรับรถสิบล้อเฮานะครับ อ่ะ ส่วนมากก็ สิเป็นสามหกศูนย์ครับสี่คัน มีมิตซูบิชิ ฟูโซนะครับ สองคัน ปั๊มเคเจ็ดวีพี่น้องเสียงข้าง เบาๆครับ ไฟท้ายก็ ยังติดอยู่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ ค่ายของโกเบนี่ส่วนมากที่มีไฟท้ายนะครับ มีรุ่นเดียวนะครับที่บ่มีไฟท้ายก็คือรุ่น เอส เอ็ม นะครับ เอส เอ็ม กับบล็อกเดียวกันคือกันแต่ว่ารถออปชั่นนะครับ สำหรับ เอส เอ็ม ไฟท้ายบ่มีตัวดูดน้ำมันบ่มีนะครับ หรือว่ากล้องหลังก็บ่มีพี่น้อง ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ โชเฟอร์เหลี่ยมจัดให้ครับ อ่ะ อีกจักน้อยครับอีกปุ้งจีหนึ่ง บอกกันคือเก่าพี่น้องทางช่อง YouTube สวัสดีซิ่งนะครับ ไปแล้วครับ อ้วนไงเลยพี่น้องเอ้ยวันนี้ ฝุ่นก็แห้งลมก็แห้งครับ อืมสัญลักษณ์ของเพิ่นมีเบอร์ คันนี้เป็นเบอร์สิบสองครับ โอ้เพิ่นติดธงแดงครับ รอๆครับรุ่นนี้ สอง สองหรือสามเหรอ ทำถนนไหมครับโครงการ แล่นไปพูดพรหมจันทร์ กับบ้านโศกเตยนะครับ โครงการเฮ็ดถนนลาดยางนะครับช่วงนี้ก็ กำลังเท ลูกลังนะครับ เจ้าแห่งบอดิน เออไป อ๋อมิซูฟูโซครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส สิบสปีด หก ดี สิบหก สองร้อยยี่สิบพลังมาครับ สำหรับ พี่หลงนะครับ พี่หลงหรือว่าไอ้หลงนะครับ มีหลายรุ่นครับสำหรับพี่หลง สองรุ่นสามรุ่นพี่น้องจำบ่หวาดบ่ไหว บางเทื่อผมก็ลืมสับสนคือกันครับ โอ้จัดเต็มครับ อือหือ โซเฟอร์เหลี่ยมจัดนะครับ เอ้ย เออ ใส่งานมาโดนครับสำหรับมิซู หลายปี อ่ะสิบล้อมาแล้วครับ สามหกศูนย์มาแล้ว สายรอครับสายรอ อ่ะวันนี้อยู่ทางช่อง YouTube สมบัติ ดั้มซิ่งพี่น้อง แพ็คคู่นะครับ โกเบโก้มักเทน ไวสิบห้ารุ่นสิบครับ ยี่สิบเอ็ดตันครับยี่สิบสามตันครับ สามหกศูนย์ล้อๆพี่น้อง โชเฟอร์เหลี่ยมครับจัดให้ ล็อกเทน เหลือบ่หลายแล้วนะครับหิน เหลือแต่นี่ครับส่วนนี้ไปนี่ครับ ทางพุ่นก็ขุดมาแล้วนะครับ บัดนี้เพิ่นก็สิแต่งให้เฮ็ดให้หน้าให้ครับ เนี่ยเฮ็ดให้หน้าให้เจ้าของหน้านะครับ อยากได้เป็น สองไห้หรือสามไห้นะครับสั่งเพิ่นนะครับ แต่ว่าถาม ป๋าไหวเจ้าของหน้าเพิ่นว่าเฮ็ดเป็นสองไห้สองงานนะครับ งานละสองไร่ เพราะว่าเนื้อที่มันสี่ไร่นะครับ หก ยู แซด สำหรับสามหกศูนย์ครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด เครื่องยนต์หก ยู แซด นะครับ เก้าพันแปดร้อย สามสิบเก้าซีซีครับ หกสูบ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับ สามหกศูนย์ ให้กำลังแรงบิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นิวตันนะครับ สามหกศูนย์ สามร้อย สาม ร้อยหกสิบแรงมา ไป อ่ะอยู่มุมสูงสูง เบิ่งมุมสูงกันจังหน่อยพี่น้อง แพ็คคู่ นะครับ ยี่สิบสามตันครับ กี่หกฟันนะครับ หนึ่งจุดสองคิวสำหรับ อ่า เอช เค สองหนึ่งศูนย์ แอล ซี ไปแท็กแปดสิบเส้นนะครับ ใส่รูเลอร์ แปดลูกนะครับ ใส่แคเรียสองตัวพี่น้องกาดคางละตัว บล็อกเดียวกันนะครับ ตัวนั้น กุ้งจีใหญ่กับรูเลอร์นะครับ แปดลูก น้ำหนักยี่สิบสามตัน อันนี้ น้ำหนักยี่สิบเอ็ดตันครึ่งนะครับ ใส่รูเลอร์เจ็ดลูก แคเรียสองตัว อ่าตัวท็อปทั้งคู่นะครับ อู้ เติมน้ำมันบ่ โอ้เติมน้ำมันครับ โชเฟอร์เหลี่ยมเอาไปเติมน้ำมันสงสัยน้ำมันสิเบิดครับ หกเขียวครับหกเขียว หกเขียวคือหกฟันครับ อ่าโชเฟอร์ไอ้นะครับฟังนี่ ยี่สิบสามตัน ร้อยห้าสิบห้าพลังมาครับ โยนหินพี่น้อง อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบสักนี้สักก่อนพี่น้องนะครับโอ้ยี่สิบนาทีนะครับ ถือว่าเยอะมากเงาโคตรนะครับ แล้วคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องนะครับอยู่กับทีมงาน รถแมคโครนะครับ ทีมงาน โชเฟอร์เหลี่ยม เจ้ามักเทนนะครับ วาย เอ็น สิบห้า นะครับพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมครับผมขอให้มีความสุขสุขสุขคนพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ